เออสวิตช์ผมก็ดูอยู่ฮะ ผมก็เล่นกับสวิตช์บ่อยนะ เปิดปิดสวิตช์บ้านไฟเนี่ยผมก็เปิดบ่อยอยู่
ลุงอย่าทิ้งผมดิลุง
เออกูเติมน้ำมันมึงเสร็จ แต่ก่อนเนี่ยกูเทพ PUBG มากเลยนะแต่ตอนนั้นมึงยังไม่เกิดไงประเด็นอะ
ใช่ใช่เรื่องอันนั้นนะ
ถ้ากู ดูถ้ากูอยู่นะคือมึงไม่ได้เกิดหรอเนี่ย
อันนั้นข่าวเรื่องเรืออยู่ลุงอันนั้น
ใช่ไหมใช่ไหมเรื่องหรือว่าไงวะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่ ไอเขาว่าไอ้วงรีเบิร์ดเนี่ยโคตรโหดเลยเขาบอก
เออไอ้เชี่ยมันก็รู้ประวัติศาสตร์ดีกว่า ของจริงอะ
รู้แล้วครับรู้แล้ว ไอ้ข่าวที่ข่าวดังอยู่
ไอ้ซ้อมหนักปะวะ
ไม่ มาถึงเกมไหนครับ
PUBG ไง PUBG ไง
ไม่ได้ซ้อมเลยครับ
อ้าวแล้วมึงมีเวลาไปซ้อมเหรอเนี่ย
ไม่ได้ซ้อมเลยลุง
อ้าวแล้วงี้เขาไม่มึงไม่โดนเป็นตัวสำรองเหรอในทีมอะ
ไม่ไม่ครับไม่ไม่
แสดงว่ามึงจะบอกว่ามึงไม่ซ้อมกูก็เก่งอะไรประมาณนี้ปะ ใช่ปะ
อะไรนะครับลุง
มึงบอกว่ามึงไม่ได้ซ้อมก็เก่งอะ
ผมไม่ได้พูดนะครับอันนั้น
เขาบอกมึงได้มอสคิวด้วยเหรอ
ครับ
คิวอีกตัว
104ตัว
โอ้ยเฮียยิงคนเดียวหมด map เลยปะเนี่ยมึงลงคนเดียวปะเนี่ยลงล้มแล้วก็ยิงหมด map เลยปะ
เล่นเป็นทีมครับเล่นเป็นทีมลุง
เอาเหรอ
ครับ
ตอนนี้พวกกูอยู่ไหนวะเนี่ยพวกกูมันอยู่ไหนวะ มึงได้ที่ห่อศพยัง
ได้แล้วครับลุงเดี๋ยวผมรอเลยตอนนี้
ก็ตอนนี้มึงก็สิ่งที่มึงต้องทำใช่ป่ะ มึงก็ถ้ามีคนมึงก็คือไอเวทอะเพราะไอเวทมันหน้าเหมือนมึงเลยอะมึงเหมือนมันอะ
ครับ ใช่เหรอ
มันน่าจะไม่รู้หรอกว่ามึงอยู่ดูไว้อะ
เอ้า แล้วเขาก็คิดว่าผมอยู่แจ็คกันดิไง
เออใช่
ไปผายแล้ว
ก็ไม่เวลามึงอยู่คนเดียวมึงอยู่ในนามดูไว้ไงเขาก็จะได้ไม่ตีมึงไงหมายถึงเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นมึงอะ
เออใช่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  เออจริงนะไอ้ลุง
เวลามึงฟาร์มอยู่เพราะมึงต้องใช้เวลาฟาร์มใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วมีอะไรบางอย่างเนี่ยมึงเอาเงินกูไป200,000เนี่ยมีมึงไปซื้ออะไรมาบ้าง
ผมได้นี่ละ24,000ละลุงไอ้นั่นอ่ะ
24,000เกต
ใช่ใช่เกตอะเกตอะ
ใครเติมกาชาเยอะสุดเนี่ย
60,000 ใช่ครับไหม เออ สุลต่านครับสุลต่าน สุลต่านเซล่าครับผม
เอาเหรอ
ครับสุลต่านเซล่าครับ
สุลต่านทำไมเขาชื่อสุลต่านวะ เรียกกันสุลต่านเหรอเขาชื่อสุลต่านเหรอ
เติม เขาเติมหนักอะดีเติมนู้นก็เติมหนัก
เยี่ยของจริง
เติมนู้นนี่เติมเกือบครึ่งล้านอะ
เยี่ย เขาทำงานอะไรวะ
ไม่รู้ลุง
แล้วแก๊งกูมันทำอะไรกันวะเฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันอะไอ้แจ็ค
ทำของครับ
ทำอะไรกันอะ
AD ครับ
ลงกัน
ลุงลงก็ได้โอเค
ใช่เหรอเติม ROX ไป5 ล้านเหรอโอ้โหสัตว์ สุลต่านเซรา โหดโหดจัดเลย ผมมีเกาะแล้วผมขอเกาะเรียบร้อยแล้ว กูมีลางสังหรณ์ว่าเราจะโดนหนักกว่าแจ็ค
อะไรนะครับ
กูมีลางสังหรณ์ว่าเราจะโดนยับว่ะ
ไม่หรอกครับ
โอ้โหเนี่ยพูดปุ๊บก็ขึ้นเลย ลุงดูดิ
เออ
เขาหาเยอะอยู่
เตโน่อีกคันดูดิ
เฮ้ยกูมีรถแตกเต็มอยู่นะเผื่อเขาอยากแลกกับกูอะ
ตีลุงแรงปะล่ะ
ฮะ
เขาน่าจะเสนอได้อยู่
คันเนี้ย
ไหนคันนี้เหรอนะ
สามสี่อะ34 ในเกมแรกอะ34ชีวิตจริงกูเอาเลย
เฮ้ย เฮ้ยเขาอาจจะสนก็ได้เลยลุงผมบอกเลย
เออเออมึงลองไปขอดิ
เขาสดนี่ก็สุดอยู่
เต๋ย เต๋ย
<laughs>
เต๋ยน้อง
ว่า
เต๋ยน้องเหรอ
ว่า
ถ้าพี่หายไป ผมจะรู้ไว้
ถ้าเขาสดเดี๋ยวกูพาไปซิ่ง
ว่าพี่ไฟดับ
อ่าพี่ตีไปไหนอ่ะ
พี่ดูนี่
ไอ้สัตว์
ลุงครับ
อ้าว
ฮะ
ไม่พี่อย่ารับแท็กเปล่าๆต้องสูตรลุงเท่านั้นถ้าจูนสูตรอื่นมั่ว
อ่ะ
มันขายเท่าไหร่
ต้องเขียนว่าจุดลงใช่ปะไม่อันนี้เดี๋ยวผมจะหาครับจะหาก่อน
ใช่เอาแค่รถเปล่า
มันมีคนที่กูจูนให้
อ๋อคือเอารถเปล่าเหรอ
ใช่
เอารถเปล่ามาแล้วก็เดี๋ยวขึ้นเดซโซนไปฟาร์มก็ได้ พวกมึงขึ้นได้อยู่
ได้ครับลุงอ๋อ
เอารถเปล่าเท่านั้น
แล้วเว้ยกูมีให้มึงอยู่10
คือหา
20ใบเลย
อ๋อคือตอนนี้ผมหาแค่รถเปล่าถูกไหมครับ
ใช่หารถเปล่าในราคาที่ประมาณ
ใช่ใช่ใช่
หารถเปล่าแต่งเต็มปะ
สัก2 ล้านอ่ะ
แต่งเต็มหรือไม่แต่งครับ
ใช่
แต่งเต็มถูกไหม
แต่งเต็มพี่ใช่ประมาณ 2-3 ล้านอ่ะ
แต่งเต็มแต่งเต็ม
เพราะว่าจูนมันจะชาร์จพี่ไปอีกมันจะแพงมากแล้วมันกากด้วย
ใช่บางคันจูนไม่เหมือนกันไง
แล้วผมก็อยากถามเรื่องห้องหน่อยครับลุงไอ้ห้องเช่าอ่ะมันผมจะหาที่ไหนได้
ห้องเช่าตอนนี้มีใครอยู่อ่ะห้องเช่ากูอ่ะ
น่าจะเป็นเฮียเฉินครับเฮียเฉินบอกให้มาถามลุง
ไม่เฉินออกไปแล้ว
ไอจีเปล่า
ไอจีออกมาแล้ว ตอนนี้ก็มีไอเกียร์ป่ะเออมีเกียร์แล้วก็มีมึงไงมันต้องเสียเงิน50,000ได้ห้องเช่า
อ๋อได้ครับลุงต้องให้ใครครับลุง
พระเจ้าทักลี่อ่ะทักลี่อ่ะ
อ๋อโอเคครับได้ครับ
ลุงเหล็กหนึ่งชุดนี่กี่แท่งครับ
300
300แท่ง25,000
20,000
20,000 20,000พอ
เนี่ยสุลต่านสุลต่าน นี่ว่าสุลต่าน น่าจะผลิตปั๊มน้ำมันแหละจริงๆอะ ต้องดีเดย์7 วันอะถึงจะเข้าบ้านกูได้ ก็เดี๋ยวรอคฤหาสน์อะ เอาง่ายๆถ้ากูได้ดูยืมมือยืมดูไว้มา น่าจะได้วอบ้านน่าจะได้ชนะเว้ย
ได้ครับลุงไม่ใช่
ถ้าวอบ้านชนะอีกแค่2 อาทิตย์กูก็จะได้บ้านคฤหาสน์แล้ว ตอนนี้กูตกมาอยู่ที่6ที่7ตลอดเลยอะดีจีคลองที่1ทุกรอบเลย3 อาทิตย์แล้ว
ดีจีตอนนี้มันกี่คนครับลุงอยากรู้
เยอะไอ้เหี้ยวอบ้านแม่งแข็งแข็งมากเลยดีจีอะ
วอบ้านอ๋อผมเคยมาอยู่ไอ้ตอนรอบนั้นใช่ไหมครับลุง
ใช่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 
ถ้าสมมติแต่งเต็มมันราคาประมาณเท่าไหร่ครับรถ
แต่งเต็มประมาณ3 ล้านแต่งเต็มประมาณ800,000ป่ะ แท็กอะ ถ้ารถ2 ล้านใช่ป่ะ
ถ้าเขาจะปล่อยแต่งเต็มครับลุง
ปล่อยแต่งเต็มประมาณสักมึงหามึงเอาไงก็ได้ที่มันถูกที่สุดที่ไม่เกิน3 ล้านอะโทนี่
ได้ครับโอเคครับ
เราพยายามใช้หน้าตาอันหล่อเหลาของมึงหรือว่าที่เราเป็นมิตรกับคนอื่นอะ นั่นแหละบอกลดหน่อยดิลดเพื่อนกัน
อ๋อ มิตรโอเคครับลุงได้เพื่อนครับเป็นมิตร
หรือว่าไม่ก็บิดมาเลยก็ได้รถอะ แต่ว่าเอาของก่อนผมเครดิตเยอะอะไรประมาณเนี้ย
สบาย
ต่อ
มันน่าจะไม่มีก่อรอไปเรื่อยๆก็ได้ เดี๋ยวพวกมันก็มาหาเองอ่ะ
ไม่ไง
มีพวกไหนอ่ะ
อ๋อใช่ป่ะ
วิ่งเข้าไปปาแฟดอัดหน้า
ใช่ไม่ใช่นะ
อ้าว
ใช่เปล่า
พวกไหนวะ
ใช่ป่ะ
แก๊งไหนเนี่ย
หลุดเลยนะ
ลืมอ่ะ
แก๊งเหี้ยอะไรวะอ๋อ ใช่ป่าวะ
เขาจอดขนาดนี้ไม่ใช่จริงครับลุง
เขามาเก็บของเขามาเก็บของ
เขาจอดเหมือนแบบ
สก็อต
มองหน้าเรา
สก็อต
น่าจะ
สก็อตเขามีเรื่องกับใครอ่ะ
ว่าอาการที่ว่าแปลกๆ
แต่เขามีตอรี่เหรอพี่
แปลกๆเขามีตอรี่อะไรหรือเปล่า
แต่ว่าเขามา ถ้าเขาไม่มีเรื่อง
ไม่เขาจอดประจันหน้าเรา
ไอ้ฝั่งนู้นใช่ปะใช่ปะ
เขาจอด
ใช่ปะที่จอดอยู่ไกลๆอ่ะ
รังสี
ไกลๆนั่นก็อีกชุดหนึ่ง
มาสอง
มันมีตอรี่อะใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีดิ
ไม่ใช่เป็นร้อยอ่ะ
มันจอดโคตรน่ามี story เลย
ใช่
มันจอด
ถ้าเขาไม่มีเขาไม่น่าจอด
ไปแล้ว
จอด
ขึ้นรถ
ไม่แล้วเขาลงมายืนแล้วเขาลงมายืนแบบนี้
ไม่
แปลก
ไอ้แวน
ครับลุง
ขึ้นรถไปก่อนความปลอดภัย
รถ
ไปก่อน
ขึ้นรถ
ข้างนอกแอร์มันร้อน
อ้าวลุงมีเรื่องกับสูตรขาวไหมเหรอ
ไม่รู้
เข้าไปนั่งตากแอร์
อะไรก็ไม่แน่ไม่นอน
ก็กลัวเลยอ่ะ
รอยไหน
โอ้โหอะไรอ่ะสกอตเยอะจัด
ไอ้แจ็คยืนไว้ไอ้แจ็คยืนไว้เฮ้ยเฮ้ยมึงขึ้นรถหมดไปได้แจ็ค
ยืนหนึ่ง
พี่พิงพี่พิง
แจ็คยืนดิ
อาวุธมี
ได้
แล้วมึงเห็นใครยืนอยู่บนเขาตรงนู้นปะน่ะใครยืนหัวโดอยู่
ไม่เขามาทำอะไร
เขาเรียกตั้งหลัก
ใช่
กูถามว่า
เฮ้ยเหี้ยมันเดินมาไล่สัตว์
ผมรักนอยอครับ
ไทยดูดิใครยืนส่องโทรศัพท์อยู่บนเขา
แปลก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 
แปลกแปลกอันนี้แปลกจริงเขาว่าเก็บขอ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 ง
ดีจีบนเขา
ลุงอยู่ว่าเก็บของเหี้ยอะไรแต่ดูดิ
เขาเก็บของ
เขาถามหาลุงครับ
คุยกับลุงหน่อยได้ไหมครับ
ครับว่าคุยกับแจ็คเลยคุยกับแจ็คเลยผมกำลังเปิดเพลงฟังอยู่ในรถอยู่เยอะเสียงตึงวันเดียวเลยสัตว์
พอดีว่าผมได้ข่าวว่าวันนั้นลุงมาเก็บสวยพวกผมที่ว่าผมขายยาตอนลงอุ้มใช่ไหมครับ
ไอ้ลอยเฉินดีกว่าไอ้เฉินเป็นคนเก็บป้าวันนั้น
เฉินลงมาเฉินเนี่ยเฉินเฉินเนี่ยเฉินเนี่ยเฉินเฉินลงมาเนี่ย
ไอ้เฉินลงไปดิ
ลงมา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 
เขาเร่งค้าง
ใช่ครับ
ใช่ครับผมคนเก็บเอง
อ๋อพอดีว่าวันนั้นผมไม่อยู่แล้วผมเพิ่งมารู้ที่หลังเลย
ครับผม
ถ้างั้นผมขอเก็บสวยคืนบ้างนะครับ
เย็ด
ตอนผมตีกับไดมอนเฮดอ่ะคุณก็ได้ขายยาฟรีนะ
วันที่คุณตีกับไดมอนด์เฮดผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าเรื่องก่อนหน้านี้ผมไม่รู้อะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมรู้แค่ว่าตอนผมมาลุงผมบอกว่าให้ผมมาเก็บเพราะว่าตอนนั้นคุณได้ผลประโยชน์ในระหว่างที่ลุงผมทำงานอยู่
อ๋อ
ใช่ครับก่อนหน้านั้นผมไม่รู้
ทำอะไรคิดดีๆนะครับ
แล้วถ้าผมอยากจะขอเงินคืนได้ไหมครับ
ผมคงให้ไม่ได้ครับเพราะลุงผมบอกให้ผมเก็บมาอันนี้ผมก็ต้องพูดตรง
อ๋อถ้าให้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
เฉินลง
เหี้ยแฟดสัตว์เอ้ย
เข้าทีละคนเข้าทีละคนเข้าทีละคน
สัตว์ เฮียเฮ้ยกูลายกูตายละ
เข้าเข้าเข้า
เฮียแฟดเฮียอะไรขนาดนี้เนี่ยไอสัตว์โอ้โอ้ยโอ้ยเฮีย
ต่อดิยังดิ
คนเดียวคนเดียวคน
ยุยใครวะเนี่ย กูหาใครไม่เจอแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
ทุบทุบทุบคนเดียวคน
ไปผมไปผม
ทีละคนเข้าที
โอ้โหกูเสียวชนเพื่อนเหลือเกิน สวย
สัตว์
สวย
พี่ยิงเลยพี่ยิงเลย
เรื่องกูไม่ทำเลย
ยาตีเหรอวะสัตว์
ทุบไปทุบไปเตอร์ทุบไปเตอร์ดิทุบไปเตอร์ดิ ไอ้คนพิงอยู่พิงอยู่
แฟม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 
อ่ะทุบเลยทุบเลยทุบทุบเลยทุบเลยทุบ
พี่ย้ายรถได้ปะ
ลงไปอุ้มมา มีห่อปะโทษครับ
เลยเลยเลยไปเลยไปเลยไปผมไปผมไปเลย
เล่นเลยพี่
อุ้มเลยแบ่งเลย
ถุงอ่ะมีถุงใครมีถุง
ไม่ตายเฮียถึกด้วยสัตว์
อุ้มเลยอุ้มได้อุ้มอุ้มได้อุ้ม
ไอ้ที่ชอบ ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอครับ
ซี
อย่าล้มอย่าล้มค่อยๆค่อยๆ
อุ้มอุ้มอ๋อไม่ตายเฮียคนหรืออะไรเนี่ยเฮียคนหรือไอรอนแมนบอกกู
เราถึงอุ้มไหมพี่น้อง
พี่เล็กไหม
เพื่อนเพื่อนอุ้มอุ้มอุ้มพอพอพอ
ไม่ตาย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 
ลงไปอุ้มลงไปอุ้ม
เฮ้ยรีบไปไหนอ่ะ
ตายแล้ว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 
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วอุ้มอุ้มอุ้ม
ได้ได้ได้ไอพี่เดี๋ยวเขาห่อให้พี่เอา พี่เราอุ้มลุงเนี่ยไอ้มืออุ้มลุงมา
ได้ได้ได้
เลยอุ้มไปดีเจอุ้มเลย
เฮีย
ขอละกัน
มึงมาคันใคร
เอาละกำไรคนดูและไอ้สัตว์โคตรมันสกอตขอบคุณมากไอ้เฮีย
กูมึงกลับบ้านก่อนเฮียตอนนั้น
ไม่เรารอนี่ก็ได้เคสเยอะ วนๆดูก็ได้แอบอะ
ไม่แต่บอกพี่เย็นก่อนว่ามึงมา
ยอดสกอตโคตรมันว่ะ ขอบคุณสกอตด้วยนะครับ
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
ของจริงไอ้เฮียสกอตอ่ะ
ไอโลทำอะไรไม่ใช่โลใคร
สภาพพี่เย็นไม่น่ารอดกูดูทรง
ไม่ตำรวจเห็นนะตำรวจเห็นนะมึงเอาข้างกูอย่างเงี้ย มึงเอาฝั่งมึงบังตำรวจดิ
พี่ยังอยู่ไหนพี่
เออ
พี่ไม่ได้สักศพเลยเหรอพี่
ตำรวจไม่เห็นเรา
ไม่ได้เหรอคันนี้
นั่งคิวเลย
ใครตามหลังเรามานี่คืออะไร
คันพวกเขาป่ะ
ยังมีรอดอีกเหรอวะ
แปลกๆเออคันพวกเขา
โง่หนึ่ง
ตามอีกตามอีก
มันผิดกฎแก๊งที่พี่ตั้งไม่ผิดครับไม่ผิดฮะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับว่าทำไมถึงไม่ผิด คือผมจะบอกให้ผมจะยกตัวอย่าง ตอนเนี้ย DG นะฮะ DG ตีกับผมอยู่แต่ว่าผมอ่ะไปเก็บสวยเขา เข้าใจปะเขาไม่ได้หาเรื่องเราก่อน ซึ่งผมไปเก็บสวยเขาก่อนเขาสามารถเปิดประเด็นกับเราได้เสมอ ถึงผมไม่เปิดเสาร์อาทิตย์ไง เงินแสนเดียวต่อให้ไม่ใช่แสนหรือว่า500อ่ะกับการโดนเก็บอ่ะ มันก็คือหยามอยู่แล้วอะฮะ ผมมองอย่างนี้มากกว่าครับมันไม่เกี่ยวว่าจะเป็นแสนหรือว่าจะเป็นล้านหรือว่าจะเป็นเท่าไหร่500เขาก็สามารถเปิดเราได้เพราะว่ามันเป็นการที่ว่าแก๊งเนี้ยแม่งยอมจ่าย ดูให้สนุกไม่ดราม่าไม่อะไรทั้งนั้นนะฮะฟังนะครับดูให้สนุกเขามาเล่น story กับเราถือว่าโคตรมัน นะครับฟังไว้ถือว่าโคตรมันมากๆต้องขอบคุณสกอต นะครับ ดูให้สนุกห้ามดราม่า
ใช่ใช่
นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ คือการโดนกด
ช่วยปะแต่ช่วยไม่ได้ไว้ยา
แต่ผมมองว่าสิ่งที่เขาทำถูกอ่ะคือการต่อสู้อ่ะเขาไม่สนวิธีการอยู่แล้วครับยิ่งจันทร์อังคารไป1-1กับแก๊งไหนอ่ะตอนนี้มันยากมากนะฮะที่จะมา1-1แต่ในเมื่อเขาเห็นจุดอ่อนที่ว่าจันทร์อังคารกำลังดวลกับ DG อยู่ เขาก็สามารถเข้ามาได้เพราะว่ามันเป็นการต่อสู้ไม่มีกฎกติกาที่ว่าอ่ะกูต้องมา1-1ชนแก๊งกับมึงนะไม่ใช่เว้ยชัยชนะ ชัยชนะมันต้องได้มาทุกวิถีทางอยู่แล้วครับไม่ว่าจะขาวหรือว่าไม่สะอาดอะไรก็แล้วแต่
มากกูมีอยู่แล้วล่ะ ไม่อยากกลับเลยไอ้เหี้ย กูไปจ้า เคสเพื่อนยุ่ง
น่าจะขี่ได้ประมาณสัก20 นาทีอ่ะ น่าจะมีบวกที่เลเวลด้วย
ค่อยมึงเลือกเราจะกลับไปเติมหลอดตอนนี้หรือค่อย
มึงไหวไหมล่ะ
ตอนเหลือประมาณ20 เปอร์
สนุก ถือว่าสกอตเป็นแก๊งหนึ่งที่ว่า เอาจริงๆอ่ะผมว่าทุกแก๊งอ่ะมันกล้าเล่นหมดเว้ย แต่แค่หาโอกาสเอาเฮียดีจีอุ้มกว่าวะไม่ใช่สกอต ถ้าสกอตเข้ามาถือว่าดีจีมีกำลังใจแล้วอ่ะ
ไอ้เขาบอกให้เรากลับเรเบลไอ้กะกลับเรเบลกัน
ไอ้เหี้ยจะบอกไม่ ไปกักขังตำรวจอ่ะไอ้สัตว์ แย่เลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ๊ะความตำรวจเหรอ
จะบอกแล้วว่าเอาตำรวจ สัตว์
ตอนนี้เราโดนกี่เจ๊งครับ
ตอนนี้โดนสกอตกับ DG ฮะ DG มันรูปเกมมันแย่แล้วแหละแต่สกอตเข้ามารูปเกมก็จะเปลี่ยนไปทันทีฮะ
อะไรนะ
เมื่อกี้บักกี้จะมาช่วยเพื่อนนะเมื่อกี้บักกี้มาเมื่อกี้ บักกี้จูนด้วย
อ๋อข้างหลังก็อุ้มได้ว่ะกูกับเพื่อนเขาพี่ กูเห็นแท็กกู
400 โลเมื่อกี้นะอุ้มเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แท็ก
เออตอนนี้กูทั้งเมืองกูเห็นแท็กอะกูมองมันแก๊งอื่นไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยกูเห็นอยู่แก๊งเดียวกูหลอกหมดละ
แก๊งเนี่ย
กูเติมน้ำมันกูเจอแท็ก7 คันอะจอดรอกูอะจอดรอบัมกูไอ้เหี้ย กูหลอนแท็กไปหมดแล้วตอนนี้ เหี้ยแบบจอดรอแบบเบิ้ลยางรอบัมเลยอะ
เฮียโดนทุกคนปะเนี่ย
ก็จะไปกับตำรวจอ๋อพี่บอกพี่บอกผมเรียก
เอออย่าลืมตำรวจมีแก๊สน้ำตาใช่ไอ้เฮียตำรวจมีแก๊สน้ำตาระยะนี้ต้องตำรวจต้องใช้แก๊สน้ำตาเออ จริงจริงยิงล้มแล้วก็ปาแก๊ส ต้องรอดูตำรวจแล้วล่ะ ต้องรอดูตำรวจแล้ว ไอ้เฮียแก๊สน้ำตา ผมว่าตำรวจอาจจะหมดก็ได้ถ้าตำรวจลงรถมา ต้องยิงแล้วขว้างแก๊สน้ำตา
ชัดได้เห็น
ถ้าตำรวจหมดเราก็เตรียมตัวเออเลยฮะ เชี่ย
เขาบอกคนอุ้มกับเลเบลหรือว่าเขาบอกให้ดีจีกับเลเบล ฮะเอม มึงตั้งใจดูเกิน
โอ้โหกูเพิ่งมาไปเกี้ยกูค้างนานจัดอะ
เออรอไอ้เหี้ยอะไรกูค้าง เขาบอกให้ดีจีกับเลเบลหรือว่าบอกว่าอะไร
บอกทุกเคสที่อุ้ม เนี่ย
อ่ะพี่โพสได้ไหมพี่โพสในทวิตได้บอกว่าลงหัวหน่อยขาผ่องบักบอกให้หน่อย
ไม่ขับรถละ เดี๋ยวกูเข้าไปใน
บอกว่า หมอจะเข้าไปไหน
กูไม่เกี่ยวเว้ยกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
อดีพอบอดีพอบออดีพอบ
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
อาเฉินโดนเปิดไม่พักปกติอยู่วัดไม่ค่อยโดนตื่นเต้นจัง555
ป่าไปกี่คนอะทอย
34ไม่หลุดครับผม
อันนี้คือ
อุ้ยอีโมตำรวจไป2 คนอะ
เชีย
ตีมหลวงครับ
ดีจีใครอุ้มไปบ้างคะกี่ศพอะ
กำลังกลับมาค่ะ
เชียเอ้ยโดนแน่นอนไอ้สัตว์ เออเด้ ฟันธง
ให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one เชื่อว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมองดู Get out.